นี่มันเป็นอย่างนี้บริเวณก้นนะคะ <laughs> ฮัลโหลทุกคน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงน่าจะเคยเห็นโถสุขภัณฑ์ที่เป็นแบบอัตโนมัติที่มันจะมีปุ่มกดติ๊ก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 แล้วก็น้ำก็จะฉีดพุ่งออกมาตอนเรานั่งทำความสะอาดให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีอยู่ในห้างอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าแหล่งต้นกำเนิดของเขาก็น่าจะเป็นมาจากญี่ปุ่น ซึ่งโถสุขภัณฑ์แบบนั้นก็ดี แต่ว่าราคาก็อาจจะไม่สามารถซื้อกันได้ทุกคน เพราะว่าหลายหมื่นอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ โบอ่ะจะมา แนะนำวิธีที่จะเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์ที่บ้านเราแบบเดิมๆให้กลายเป็นโถสุขภัณฑ์ที่มีระบบฉีดชำระอัตโนมัติในราคาแค่1,000 กว่าบาทนะคะ โดยใช้เจ้าตัวนี้ เขาชื่อแบรนด์ว่า Koam นะคะ อันเนี้ยเป็นอุปกรณ์ฉีดชำระอัตโนมัติที่เราสามารถติดเสริมเพิ่มเข้าไปในโถส้วมที่บ้านเราได้เลยนะคะ ราคาแค่1,000 กว่าบาทเอง ซึ่งในกล่องที่เขาให้มาก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มาให้ด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้จาก Shopee Lazada แล้วก็นำกลับมาติดตั้งได้เองนะคะ เวลาใช้เนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้ทั้งแบบว่าอันนี้แบบทำความสะอาดด้านหลัง อันนี้ทำความสะอาดด้านหน้าของสุภาพสตรีนะคะ ส่วนอันนี้มันมีปุ่มสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะชำระล้างหัวฉีดอัตโนมัติเพื่อความสะอาดอะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาก็มีให้อุปกรณ์ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะคะ เบื้องต้นโบได้ลองติดตั้งไอตัวนี้ดูแล้วแหละ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวโบอ่ะจะถอดออกมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวนะโบขอถอด ฝาออกก่อน อึ๊บ นี่มันเป็นอย่างนี้ คือวิธีการติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องถอดฝาชักโครกออกก่อนใช่ไหมคะ เนี่ย แล้วมันก็จะมีจุดที่เราอ่ะสามารถให้ติดตั้งตรงนี้ได้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราต้องเตรียมมาเองก็คือ อันนี้ คือไขควง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาไขตรงเนี้ยยึดตรงเนี้ยให้แน่น แต่อันนี้คือยึดไว้แน่นละ ยึดไว้ค่อนข้างแน่นแล้วแหละ เนี่ยแหละ ก็คือวิธีการติดตั้งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถแบบเปิดคู่มือการติดตั้งดูได้เลยนะคะทำได้เอง แต่ว่าเดี๋ยวสิ่งที่โบจะทำให้ดูคือว่ามันต่อเชื่อมกับน้ำได้ยังไงเนาะ เดี๋ยวโบเก็บอันนี้กลับเข้าไปก่อน คือต้องบอกว่าวิธีการ ถอดไอตัวฝาชักโครกของแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ของโบก็ค่อนข้างง่าย แค่กดปุ่มก็ถอดได้ละ เดี๋ยวโบจะมาสาธิตให้ดูอันเนี้ยโบยังไม่ได้ต่อท่อน้ำนะ ท่อน้ำปกติอ่ะมันเดินท่อมาอย่างนี้ถูกปะแล้วมันก็ขึ้นมาเนี้ยมันเป็นแบบ สายฉีดชำระแบบปกติของเรา แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะมาต่อให้ใช้ตรงเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ฉีดชำระอัตโนมัติอย่างเงี้ย เขาจะมีท่ออันนี้มาให้ แล้วเขาก็จะมี ข้อต่ออันนี้ ประแจ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เขามีให้นะคะ ขั้นแรกเนี่ยในการทำคือเราต้องปิดวาล์วน้ำก่อน เราต้องปิดวาล์วน้ำก่อนไม่งั้นน้ำอาจจะพุ่งทะลุได้ทำให้เราตัวเปียกได้นะคะ เราก็ถอดตรงนี้ออก ในกรณีที่เราไม่ได้ต้องการใช้สายฉีดชำระนี้อีกต่อไปแล้วอะเราก็สามารถใช้ท่อที่เขาให้มาเนี่ยต่อจากเครื่องของ Koam อะเข้ากับท่ออันนี้ได้เลย แต่ในกรณีที่เรายังอยากจะใช้ไอสายฉีดชำระอันดั้งเดิมอยู่ เขาก็มีไอตัวนี้มาให้ ไอตัวนี้เนี่ยเป็นข้อต่อ3ทางติดยังไงเดี๋ยวโบจะใช้ให้ดู ก่อนติดตั้งเนี่ยเราต้องแปะเทปไปก่อน เทปตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวข้อต่อมันมีความแน่นขึ้น แล้วก็ป้องกันน้ำรั่วซึม วิธีการใช้ก็พันๆไปอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะติดตั้งเขามียางกันแบบนี้มาให้ เราก็ต้องเอายางเนี่ยใส่เข้าไปก่อน เพื่อความแน่นหนา แล้วก็เอาเนี้ย โอเค ต่อท่อตรงนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาท่ออันที่เขาให้มานะคะ เชื่อมกับเครื่อง Koam เข้ากับท่อนี้ ไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็มาเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องของ Koam นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้พันเทปไว้แล้วเพื่อความรวดเร็ว เห็นไหมเราพันเทปให้แล้วอย่าลืมพันเทปด้วยนะ เดี๋ยวมันไม่แน่นเดี๋ยวมันรั่ว แน่นแล้ว โอเค อันนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชี้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะ อันนี้มันก็อย่างที่บอกเนาะว่าเดี๋ยวโบจะลองทดสอบ เป็นแบบคือก่อนที่เราใช้อ่ะเราก็ต้องล้างหัวมันก่อนถูกไหมเวลาเราเข้าอ่ะอันนี้ก็คือเป็นระบบที่มันล้างหัวชำระของมันอัตโนมัตินะคะ อันนี้เป็นการเปิดระดับน้ำจากเบาไปแรงได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวโบเปิดให้ดู 1 2 3อ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นระบบที่มันชำระล้างหัวของมันเอง ก่อนที่เราจะใช้ทุกครั้งเราก็ควรเปิดให้มันชำระล้างหัวของมันเองก่อนนึกออกปะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนก่อนหน้าเราเข้าอ่ะเขาล้างให้หรือเปล่าอ่ะที่ปิดนะ ทีนี้เดี๋ยวลองเทสน้ำเป็นชำระบริเวณก้นนะคะ <laughs> อันนี้มันอาจจะพุ่งนิดหน่อยแต่ปกติเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ถูกไหมปิดก่อนนะ ต่อไปโบปรับโหมด อันนี้สำหรับสุภาพสตรีนะคะ ไว้ชำระล้างด้านหน้านะคะ ลองดูนะ มันก็จะพุ่งอีกเหมือนกัน เห็นไหมระดับการพุ่งก็จะต่ำกว่า มันก็ปรับความแรงได้ เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่อยากมีโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัตินะคะก็สามารถไปซื้อมาติดเองได้ในราคาย่อมเยานะคะก็ไม่ต้องเสียตังค์แพงๆในกรณีที่เราอาจจะงบไม่ถึงที่จะไปเสียเงินซื้อสุขภัณฑ์ราคาหลายๆหมื่นนะคะรุ่นเนี่ยเขามีทั้งหมด3รุ่นรุ่นที่โบติดให้ดูเนี่ยคือรุ่นท็อปสุดนะคะแต่ว่ามันจะมีรุ่นอันนี้เป็นรุ่น1ก็คือจะเป็นแบบ ชำระล้างบริเวณด้านหลังนะคะแล้วก็ชำระล้างตัวฉีดเองอัตโนมัตินะคะส่วนอันนี้รุ่น2เนี่ย จะเป็นแบบชำระล้างด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าของสุภาพสตรีนะคะส่วนรุ่น3เนี่ยก็คือได้ทั้งด้านหลังด้านหน้าแล้วก็มีตัวที่มันชำระล้าง ตัวเองเนี่ยอันเนี้ยชำระล้างตัวเอง ได้ด้วย เดี๋ยวโบสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็มีหลายช่องทางเลยนะคะเดี๋ยวโบทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะว่าซื้อยังไงได้บ้างจริงๆผลิตภัณฑ์ของ Koam ยังมีอีกตัวหนึ่งนะเก๋เหมือนกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปเดี๋ยวโบทำอีกคลิปหนึ่งแยกออกมาไว้ให้คอยติดตามชมกันนะคะยังไงก็สำหรับคนที่ดูก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์โบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย